พี่ประไทยนะคะบอกกลับมาค่ะว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะคะ ซึ่งควายกำลังตกลูกพอดิบพอดีค่ะ นั่นก็คือบ้านของพี่ประยูนนะคะ มาก็เลยเดินทางมาตามหาบ้านของพี่ประยูนค่ะ เพื่อมาดูนะคะว่ากว่าที่จะถือกำเนิดเกิดมาเป็นลูกควายสักตัวหนึ่งนั้นนะคะ จะต้องมีกระบวนการมีวิธีการอย่างไร แม่ควายหน้าตาเป็นอย่างไร ไปเจอพ่อควายได้อย่างไรค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ เห็นมีควายตัวจิ๋วๆ ตัวนี้นี่เกิดมาได้กี่วันแล้วคะ
ค่ะ อาทิตย์กว่าค่ะ ค่ะ
แล้วสามีของแม่ลำไยในอยู่ไหนคะ
คูณค่ะ อยู่ อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน <chuckles>
ชื่อคุณ
ค่ะ
อยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
วันนั้นทำไมตัดสินใจพาลูกสาวไปล่ะคะ อ๋อ
อยากสมพันธุ์ค่ะก็เลยเอาไป
อ๋อ อยากมีสามี
ค่ะ อยากมีสามี
อ๋อ พี่ประยูนย้อนเล่าเรื่องราวความรักที่ก่อเกิดทารกควายน้อยนามทองก้อนว่า เกิดจากควายแม่ลำไยกับควายพ่อหนุ่มคูณ เมื่อควายลำไยเป็นสัตว์หรือว่ามีประจำเดือน พี่ประยูนแกก็พาควายลำไยไปผสมพันธุ์กับหนุ่มคูณณบ้านพ่อผู้ใหญ่ ซึ่งคูณก็ถือว่าเป็นลูกเขยในสเปคของพี่ประยูนเขาล่ะค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่กำยำล่ำสันและหล่อเหลา ผู้ใหญ่คะ ไอ้คูณเนี่ยมีเมียมาแล้วกี่ตัวคะ
ก็ประมาณเกือบห้าสิบตัว
เกือบห้าสิบตัวเลย
ครับ
ถ้าไอ้คูณเนี่ยเทียบกับคนเลยเนี่ย หล่อประมาณพระเอกหนังได้เลยไหม
คือพระเอกหนังมันมันหล่อเนาะ
<laughs>
แต่ควายนี่มันดูทั้งเนื้อดูทั้งลักษณะมีหลายอย่าง
อืม ลักษณะควายพ่อพันธุ์ชั้นดีรูปร่างต้องใหญ่ หากมีน้ำหนักถึงพันกิโลกรัมที่เรียกว่าควายตัน ได้รับการพิจารณาจากแม่ควายเป็นพิเศษค่ะ ลำตัวยาวได้สัดส่วน ใบหน้ายาว ตาใส จมูกชุ่มชื้นตลอดเวลา เขากลอมหรือโง้งเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว คออวบหนาเรียกว่าคอสองปล้อง อกกะโหลกมะพร้าว หลังแบนกว้าง ขาและกีบเท้าใหญ่ ที่สำคัญตรงอวัยวะเพศของควาย ต้องสมบูรณ์ทั้งขนาดและประสิทธิภาพการนำไปใช้งานค่ะ พอน้องลำไยเดินทางมาถึงที่นี่ถูกจับเข้าซองเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องคูณของเราก็ไม่รอช้าเลยค่ะ รักแรกพบเจอปุ๊บนะคะ แต่งงานปั๊บเลยค่ะ ซึ่งการผสมพันธุ์ควายครั้งหนึ่งๆนั้นใช้เวลาไม่ถึงสิบวินาที ส่วนแม่ประยูนนั้นก็ต้องเสียค่าน้ำเชื้อของหนุ่มคูณเป็นเงินถึงสองร้อยบาท โดยผู้ใหญ่รับประกันคุณภาพว่าหากแม่ลำไยไม่ท้องยินดีคืนเงินค่ะ ท้องท้องหนึ่งที่ลำไยเขาตั้งท้องเนี่ยค่ะเขาใช้เวลานานไหมคะ
แปดเก้าเดือนมั้ง
ถ้าเขาท้องเก้าเดือนแล้วคลอดก็เท่ากับคนเลยเมื่อผสมพันธุ์กันเรียบร้อยพี่ประยูนก็จะนำควายลำไยกลับบ้านให้หญ้าให้น้ำนาน เก้าถึงสิบ เดือน ควายลำไยก็จะคลอดลูกออกมาเป็นเจ้าทองก้อน ซึ่งในสามปีควายจะให้ลูกได้เพียงสองตัวเท่านั้น และควายสาวหนึ่งอายุไขให้ลูกได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ตัว ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และการเลี้ยงดูนั่นเองค่ะ เลี้ยงแบบนี้เนี่ยนานแค่ไหนคะกว่าที่เขาจะเติบโตกลายเป็นควายไถนาได้
สองปีสองตัวตัวนี้ก็ต้องไถนาได้
แถวนี้มีที่ไหนที่ควายอายุครบสองปีแล้วกำลังฝึกไถนามีไหมคะ
มีแต่ควายผู้ใหญ่บ้านเหรอเขาไถ
ไปบ้านผู้ใหญ่ก็ได้เห็นเลย
ค่ะ
หากควายเกิดจากพ่อแม่ควายแล้วควายเหล็กเกิดขึ้นได้อย่างไรพี่ต่อน่าจะมีคำตอบให้ค่ะ
พี่คะกว่าที่เราจะสร้างรถไถนาหรือควายเหล็กขึ้นมาได้สักหนึ่งคันเนี่ยค่ะจะต้องมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญอะไรบ้างอะคะ
ตัวรถไถนาเราเนี่ยนะครับหรือควายเหล็กเนี่ยมันประกอบด้วยชิ้นส่วนส่วนหลักๆสองส่วนนะครับคือส่วนที่เป็นโครงนะครับหรือว่าเป็นตัวรถเปรียบเสมือนเหมือนขาของควายนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ซึ่งเป็นต้นกำลังเนี่ยนะครับเป็นสมรรถนะหรือว่าเป็นกล้ามเนื้อเป็นร่างกายเป็นกล้ามเนื้อของควายนะครับ
ร่างกายเป็นความแข็งแรง ควายเหล็กทั้งคันนี่มีส่วนประกอบสักกี่ชิ้น
ประมาณแปดร้อยชิ้น
ขั้นตอนที่จะสร้างรถไถหรือควายเหล็กขึ้นมาสักหนึ่งคันเนี่ยค่ะ
ครับ
มีขั้นตอนยังไงบ้าง
เราอาจจะแบ่งกระบวนการออกเป็นสี่กระบวนการหลักๆนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะนำชิ้นส่วนจากผู้ผลิตในประเทศที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับมาประกอบเป็นเป็นเครื่องยนต์ก่อน
ขั้นตอนการผลิตขั้นตอนแรกเรียกว่าประกอบชิ้นส่วนหลัก คือเครื่องยนต์กลไกของควายเหล็ก ซึ่งก็มีส่วนประกอบชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากมายที่ทำจากเหล็ก และใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยแรงงานคนจากนั้นก็ผ่านการทดสอบสมรรถนะของเครื่องยนต์ก่อนหนึ่งรอบ ควายเหล็กหรือรถไถมีกำลังในการขับเคลื่อนเครื่องยนต์โดยการสันดาปภายในกับลูกสูบเดียว ใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิงในการจุดระเบิด จากส่วนผสมที่พอเหมาะของน้ำมันดีเซลและอากาศ ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์และเกิดแรงดัน ส่งผ่านลูกสูบไปยังเพลาต่างๆอย่างต่อเนื่องค่ะ จึงจะสามารถนำไปใช้เป็นต้นกำลังในการขับเคลื่อนอุปกรณ์จักรกลต่างๆของรถไถนา เพราะเหตุนี้เกษตรกรจึงนิยมใช้รถไถเป็นต้นกำลังในการขับเคลื่อน และดัดแปลงเป็นเครื่องทุ่นแรงให้เหมาะสมกับงานการเกษตรต่างๆค่ะ จึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการพ่นสี จากนั้นก็จะตกแต่งภายนอกเช่นติดถังน้ำมันหรือสายไฟ
วันหนึ่งผลิตรถได้สักเท่าไหร่
ถ้าเป็นตัวเครื่องยนต์เนี่ย ก็นาทีหนึ่งออกมาเครื่องหนึ่ง
นาทีละเครื่องเลยเหรอคะค่ะ
ครับผม ถ้าตัวหมายถึงตัวโครงเนี่ยก็นาทีครึ่ง
โอ้โฮ
ถ้าเราคิดที่ แปด ชั่วโมงเราจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ คันต่อวัน
เสร็จแล้วก็ประกอบส่วนที่เรียกว่าโครง หรือส่วนที่ทำไว้ให้คนใช้บังคับการทำงานของควายเหล็กทั้งหลายนั่นเอง จากนั้นก็นำโครงและเครื่องยนต์มาเจอกันจึงจะได้ควายเหล็กหนึ่งตัวหรือรถไถนาหนึ่งคัน
ที่ได้โครงร่างกับตัวเครื่องยนต์ของควายเหล็กมาเจอกันแล้วเนี่ยค่ะรถคันนี้นี่สามารถไถนาจริงๆได้แล้วหรือยังคะ
ยังครับ แล้วเราก็จะนำเครื่องยนต์ไปทดสอบกันในสถานที่จริง
ต้องไปที่ที่นาเลยหรือเปล่า
ครับผม
อ๋อค่ะตามไปดูได้ไหมคะ
อา ยินดีครับ
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสน
ถ้าควายสองปีเทียบกับคนนี่จะเป็นอายุประมาณสักเท่าไหร่
ประมาณสิบหกสิบเจ็ดปีครับ
โอ้เป็นหนุ่มแล้วเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
ครับ กำลัง
รูปร่างลักษณะยังไงเหมาะที่จะไถนา
อ่าตัวนี้นะพ่อฝึกไถ
ค่ะ
สองปีกว่าแล้วก็เบิ่งลูกเบิ่งแข้งเบิ่งขาบึกบึนเบิดครับพ่อพ่อฝึกไถนะครับ
ส่วนจะเป็นควายตัวผู้หรือว่าน้องหนูตัวเมียก็ไม่เกี่ยง ไถนาได้ทั้งนั้นล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอไปดูหน่อยค่ะว่าควายคู่นี้นี่จะฝึกไถนายังไง
ครับ
ตอนนี้นะคะเราพาฝูงควายที่เราจะพาไปฝึกไถนาเนี่ยแหละค่ะมาที่ห้วยเรือค่ะควายกำลังว่ายน้ำข้ามห้วยไปค่ะ ควายฝูงนั้นนะคะว่ายน้ำเก่งมากเลยค่ะว่ายลิ่ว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 ไปนู่นเลยค่ะไม่พักเหนื่อยไม่จมน้ำด้วยค่ะไม่น่าเชื่อนะคะว่าควายจะมีความสามารถพิเศษในการว่ายน้ำขนาดนี้ค่ะนู่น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  ผู้ใหญ่คะพอเราเอาควายมือใหม่สำหรับการไถนาเนี่ยมาถึงที่ทุ่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการในการฝึกควายไถนาเนี่ยมันต้องตั้งต้นเริ่มต้นจากอะไรคะ
ไหนๆก็อาศัยแผ่นดิน ซึ่งเป็นพระแม่เจ้าธรณีเป็นผู้รักษาแผ่นดิน
อ๋อ
ตลอดทั้งเทพเจ้าเราเทพาเทพดา คือมื้อนี้สิหัดควายใหม่นี่ก็ต้องต้องบอกต้องกล่าวนะครับ
ค่ะ
เมื่อพาควายมือใหม่มาถึงคันนาสิ่งแรกก่อนการสอนควายไถนานั่นก็คือการแสดงความเคารพต่อพื้นแผ่นดินที่จะฝึกควายนั่นเองค่ะ โดยที่จะต้องมีอุปกรณ์เช่น ดอกไม้ หมากพลูข้าวหวานและเทียน ซึ่งวางอยู่ในจานข้าวค่ะ
พระเทพเจ้าเราเทพาเทพดาทั้งหลายพญาอินทร์ ครับ
การขอบอกพระแม่ธรณีเราต้องบอกอะไรบ้างคะ
ขอให้ ไปดีมาดีให้ควายฝึกง่ายๆบ่ให้ตื่นบ่ให้ท่วง
ค่ะ
บ่ให้เต้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ตลอดทั้งบ่ให้เป็นบาปเป็นกรรมต่อกัน
ตอนนี้ ควายมือใหม่นะคะก็จะต้องถูกจับเข้าใส่กับอุปกรณ์นะคะในการไถนาค่ะ รู้สึกว่าควายมือใหม่ตัวนี้นะคะก็จะค่อนข้างตื่นเต้นทีเดียวค่ะเพราะว่าจะกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลาค่ะ พอจะต้องลงสนามฝึกเขาต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ของไถ มีแอกน้อย แอกใหญ่ ก็มีข่าว
ค่ะ
มีหนังต้องแอก
ค่ะ
เบิ่งไถว่ามันมันดีบ่มันร้อนมันค่อนบ่
อืม ค่ะ
ถ้าบ่ดีแน่นหนาดีก็คือคือฝึกเลยครับ
ค่ะ
ผู้ปักไถนี่นะอ่าปักรถอย่าไปรอมันปักมันสิแล่นไปใส่กับปักใส่รถไถนั่นถ้าบ่ปักมันแล่น
เมื่อใส่อุปกรณ์ไถนาให้เจ้าควายมือใหม่หัดไถเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ฝึกก็เริ่มลงมือสอนควายไถนาค่ะ โดยคนที่อยู่ข้างหน้าทำหน้าที่เดินจูง เพื่อบังคับควบคุมทิศทางการไถนาของควาย หรือที่เราเคยคุ้นหูกับคำว่าจูงจมูกควายนั่นแหละค่ะ จมูกควายแรกคลอดไม่ได้สนตะพาย หรือว่ามีเชือกร้อยจมูกแบบนี้มาตั้งแต่เกิดนะคะ แต่เมื่อควายเข้าสู่วัยขวบปี เริ่มตัวใหญ่เรี่ยวแรงเริ่มเยอะ ชาวนาจึงต้องสนตะพาย หรือใช้เชือกร้อยจมูกควาย เพื่อควบคุมให้ควายอยู่ในคำสั่งค่ะ
ผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่เอา เอาเหล็กแหลมแทงไปที่จมูกควายแล้วควายไม่เจ็บเหรอ
ธรรมดาครับก็คือเฮาบ่งหูนั่นล่ะ
อ๋อ
เอออยากงามควายกันบ่มีเข้าก็บ่งาม
ค่ะ
ส่วนพี่คนข้างหลังนะคะทำหน้าที่เดินตาม โดยมีคันไถไว้ไถพรวนดินในนา และมีเชือกคอยออกคำสั่งและบังคับทิศทางการเดินของควายค่ะ
จะสังเกตว่าเขาจะมีอาการตื่นมีกระโดดมีอะไรอย่างเงี้ยอาการตรงนี้คือคือ
คือมันใหม่กับ
อะไรคะ
ใหม่กับอุปกรณ์
อืม
เกิดมาเป็นควายยังไม่เจออ่องยังไม่เจอไถ
อืม
เจอแต่หญ้ากับนมแม่
ค่ะ ค่ะอ๋อ
ทีนี้มาเจอของแข็งก็ต้อง ต้องตื่นตัวหน่อย
ตื่นตื่นเต้นตกใจเป็นธรรมดา
พอเดินไปสองรอบสามรอบ
ค่ะ
เข้าที่เขาก็เดินเข้าที่ของเขา
หากเป็นรถควายเหล็กการสั่งให้ควายเหล็กไถนา เพียงใช้แรงคนและเครื่องยนต์ ไม่กี่ชั่วโมงก็ไถนาได้หลายสิบไร่ แต่หากเป็นควายปลัก การสั่งให้ควายไถนานั้น จะต้องใช้ทั้งแรงคนและภาษาคนสั่งให้ควายไถนานั่นแหละค่ะ
ไปไปไปห้องห้อง ไปไป ยังยัง
ยังยังยังคุณควายที่มาอยู่ที่ทุ่งนาตรงเนี้ยให้ประโยชน์อะไรกับเราได้บ้างคะ
หนึ่งละบำรุงดินนี่ให้มูลให้ปุ๋ย
เก็บขี้ควายไปทำอะไรคะ
ทำปุ๋ย
ทำถนนทำบ่อเลี้ยงปลา
สังเกตถนนตรงนี้นะคะเรียกกันว่าถนนควายเดินค่ะควายมาทำถนนให้นะคะไม่ต้องจ้างกรมทางหลวงให้ยุ่งยากค่ะไม่ต้องใช้งบประมาณให้สิ้นเปลืองค่ะแค่ใช้ควายฝูงเดียวนะคะก็ได้ถนนมาแล้วค่ะ
เป็นทั้งเพื่อน
ค่ะ
แล้วก็เป็นธนาคารให้เรา
เป็นธนาคารให้เราดูเหมือนควายนี่จะสารพัดประโยชน์ขนาดนี้ทำไมชาวนาส่วนใหญ่ยังไม่ยอมใช้ควายไถนา
โลกเจริญไปหนาคนทำนาหันอวยควายเคยผูกเสียของปลาถิ่มบ่มียุคเทคโนมาจนจีทวีตืมสมดุลญี่ปุ่นทำควายเหล็กเจ๊กผัดเป็นคนข่า
อืม อืม
คนชาวนาหันหน่วยไปลงควายญี่ปุ่นฝุ่นกอบเดียวบ่ได้
อืม
เพราะมันขี่บ่เป็น อันนี้ควายเหล็กมันมาจั่งซั้นเนาะ
อืม ค่ะ
ในเมื่อควายฟังภาษาคนรู้เรื่อง แล้วทำไมคนถึงกล่าวหาว่าอย่าโง่เหมือนควาย ควายไถนาหนึ่งตัวไถนาได้วันละ สี่ถึงหก ชั่วโมง ไถนาได้เต็มที่หนึ่งไร่ต่อวัน และอายุการใช้งานของควายหนึ่งตัวนั้นก็ยาวนานถึง สามสิบ ปีเลยทีเดียว ที่สำคัญควายกินหญ้านะคะ ไม่ได้กินน้ำมัน หากควายไถนาเป็นเพราะการฝึกสอนของคน แล้วควายเหล็กล่ะคะ ไถนาเป็นได้อย่างไร